ชุมทางดาวทอง
บ่เป็นหยังดอกน้องไอ้เข้าใจดี ที่วันนี้เขามีความหมาย กว่าอ้าย ถึงแม้หอยหักวันเก่าของสองเฮายังรบกวนหัวใจถึงเสียดาย แต่ไอ้หัวเสียเจ้า ไปแล้ว มองบ่เห็นแววความหักในสายตา ก็หัวไอ้ถูกลักพาออกจากหัวใจ เจ้า คงบ่แม่นคนอื่นคนไกลถึงหลับตาก็รู้ว่าเป็นเขาแค่อยากถาม เหตุผลที่ฮักเฮา กระเด็น มันบ่เป็นคือจังน้องเว้าหากอายหลายพอ ตายแทนได้ฟ้าบ่โยดดินบ่สลายสิฮักบ่จาง แล้วมันเกิดอิหยังกับความฮักเขา น้องจึงได้กับเขาที่ไม่น้ำตาพังใส่ว่าฮักสิบ่เพมังฮักบ่จางปานสางห่างแท้นอมาคนใจไอ้ไว้แล้วก็ไปกับเขา ลงลืมน้ำบ่เก่าเจ้าเลือดเย็นถึงใจ คน แรกแรกก็ตั้งใจหา ได้จากพักก็ตั้งใจลืมกันฟ้าก็ใส่ดินยังบ่สั่นคือเปลี่ยนใจง่ายแท้ มองบ่เห็นแววความหักในสายตา ก็ฮู้ว่าอ้ายถูกลักพาออกจากหัวใจเจ้า คงบ่แม่นคนอื่นคนไกลถึงหลับตาก็ฮู้ว่าเป็นเขาแค่อยากถาม เหตุผลที่ฮักเฮา กระเด็น มันบ่เป็นคือจังน้องเว้าหักอายหลายพอ ตายแทนได้ฟ้าบ่โยดดินบ่สลายสิฮักบ่จางแล้วมันเกิดอิหยังกับความฮักเขา น้องจึงได้กับเขาที่ไม่น้ำตาพังใส่ว่าฮักสิบ่เพมังหักบ่จางปานสร้างห้างแท้นอมากุดใจอายไว้แล้วก็ไปกับเขา ลงลืมน้ำบ่เก่าเจ้าเลือดเย็นถึงใจ คัก แรกแรกก็ตั้งใจหักได้จากพักก็ตั้งใจลืมกันฟ้าก็ใสดินยังบ่สั่นคือเปลี่ยนใจง่ายแท้ แรกแรกก็ตั้งใจหักได้จากพักก็มา ทิมกันฟ้าก็ใสดินยังบ่สั่น ก็ลืมอ้ายแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอต้อนรับปรีชาปัดภัยจากเซิร์งมิวสิกครับ
สวัสดีค่ะ
แรกแรกก็ตั้งใจหักได้จากพักก็ตั้งใจลืมกันฟ้า
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่วาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง เจ็ด เอช ดี
กดสามห้า
ในรายการชุมทางดาวทอง
ชุมทางดาวทอง แรกตั้งใจฮัก
ดราม่าเศร้าๆ
ก็คือแรกๆเนี่ยคือตั้งใจที่จะรักกันละพอคบกันไปสักพักหนึ่งก็แบบคนที่จะทิ้งนี่คือตั้งใจจะลืมกันละอะไรประมาณนี้ครับออกแนวตัดพ้อนิดๆครับ
ตอนนี้มีผลงานยอดวิวของเราในเพลงนี้ประมาณกี่วิวละ
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านครับ
ร้อยสี่สิบล้าน
มากเป็นเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยใช่ไหมคะ
ของไทบ้านเดอะซีรีส์ สองจุดสอง ครับ
อ่า
เห็นอย่างนี้พี่ปรีชาเนี่ยจริงๆเป็นคนที่แต่งเพลงระเบิดเวลา
ครับ ระเบิดเวลาของพี่สารสารสินร้องไว้
อะไรวะ
ใช่ครับ
เพลงระเบิดเวลานี่สองร้อยล้านวิวนะ
ใช่ครับ
แต่งแล้วทำไมไม่ร้องเองอ่ะ
ก็แต่ก่อนผมเป็นคนทำงานเบื้องหลังครับเป็นนักแต่งเพลงครับ
แต่งมานานยัง
นานแล้วครับก็อยู่ในวงการมาประมาณสิบปีแล้วครับ
โอ้โห
สิบปีแล้วนะ
ในที่สุดนะมาแต่งเพลงแล้วก็ร้องเองเพราะ
แต่ก่อนก็เอาไปให้ศิลปินหลายคนร้องไกด์แล้วปรากฏว่าทีมงานที่เป็นโปรดิวเซอร์เขายังไม่ชอบเขายังชอบต้นฉบับอยู่
พี่ปรีชาแต่งให้ผมสักเพลงได้ไหม
แต่งสดๆเลยอ่ะอธิบายเขาฟังแล้วเกิดก็จะลองตามนั้นเลย
ผู้ชายไม่มีใครเอา
เออเออเออขมวดมา
นิสัยชั่วเป็นคนที่เหลาะแหละไม่มีเวลาให้ใครเลย
เดี๋ยวอันนี้มันไม่มีอะไรดีเลยนะพี่นก
ไม่ใช่
ไม่ต้องคบกันแล้วงั้นอ่ะ
พอจะแต่งได้ไหม
เออได้ไหมอ่ะนั้นเอาตอนนี้เลย
เฮ้ย
จริงเหรอพี่จริงเหรอสดเลย
สดๆเลย
จริง
เหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
เหรอ
อาจจะดูฉันเป็นคนแบบนั้น จะมองว่าฉันเป็นคนเจ้าชู้แต่อยากให้ดูที่ใจที่มีให้เธอคือรักเดียว ก็คือรักเธอจนหมดหัวใจ
ไม่น่าเชื่อเลยสดๆอ่ะ
แหมจริงๆนะ
มาเดี๋ยวดูเป็นกรรมการของเราอยู่ด้วย
ริบหรี่มองหาอยู่ก็ไม่ค่อยเจอ
ครับ
เออเจ๋ง
เก่งมาก
เออเราผมจะได้ถ้าถ้าได้คนเขียนเพลงอย่างนี้นะ
ไม่รู้เข้าค่ายหมดเลยอ่ะ
เก่งมากอ่ะ
สองร้อยล้านวิวตอนนี้อยู่ในค่ายของ
สังกัดของเซิร์งมิวสิกครับ
เรื่องมิวสิก
เซิร์งมิวสิก
ครับ
ร้องเองร้อยกว่าล้านวิวแล้วมีโครงการจะทำเพลงอะไรอีกไหม
ล่าสุดที่ออกมาก็ฝากด้วยนะครับงานของสารสันสินนะฮะที่ผมเป็นคนแต่งก็คือขอบใจเด้อนะครับนี่ล่าสุดหนึ่งเดือนเจ็ดสิบล้านวิวนะครับแล้วก็ซิงเกิลต่อไปของผมก็คือกอดเสาเถียงนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงถ่าย เอ็ม วี อยู่นะครับไม่นานก็คงจะได้ฟัง
ป๋าครับ